ECB ขึ้นดอกอีกครั้ง เมินวิกฤตธนาคาร ธนาคารกลางยุโรปหรือ ECB ได้ปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบาย ศูนย์จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ เป็นไปตามที่ระบุไว้ในการประชุมครั้งที่แล้วในเดือนกุมภาพันธ์ ซึ่งสวนทางนักวิเคราะห์ที่มองว่า ECB ไม่ควรปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย ในการประชุมครั้งนี้เนื่องจากวิกฤตธนาคารที่อาจได้รับผลกระทบจากการขึ้นอัตราดอกเบี้ย และนี่เป็นการขึ้นดอกเบี้ยครั้งที่ หก ติดต่อกันการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยดังกล่าวเป็นการตัดสินใจเพื่อกดดันเงินเฟ้อเข้าสู่เป้าหมาย สองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งในขณะนี้เงินเฟ้อยูโรโซนอยู่ที่ แปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ และนางคริสตินลากาดยังบอกอีกว่า ECB ยังต้องขึ้นอัตราดอกเบี้ยต่อไป และคงอัตราดอกเบี้ยไว้ที่ระดับสูงเป็นเวลานานเท่าที่จำเป็น และจะจับตาดูสถานการณ์ในตลาดอย่างใกล้ชิด โดยพร้อมที่จะใช้มาตรการใดๆที่จำเป็นเพื่อรักษาเสถียรภาพของตลาดและระบบการเงิน ทั้งนี้ หากดอกเบี้ยยูโรโซนยังอยู่ในระดับสูงเช่นนี้ มีแนวโน้มที่ธนาคารในยูโรโซนอาจได้รับผลกระทบไปไม่ต่างจาก เอส วี บี หรือธนาคารอื่นๆ ที่ถูกปิดตัวไปเมื่อไม่นานมานี้ หรือนี่อาจเป็นจุดเริ่มต้นของวิกฤตการเงินครั้งใหม่